งานครบรอบ 75 ปีนะครับเซ็นทรัลนะครับผมโอ้โหคึกคักยิ่งใหญ่มากๆเลย สีสันแบบว่าสุดยอดสนุกมากครับวันนี้สนุกมากสนุกมากจริง
เออ อย่างวันนี้ก็มาธีมชุดแดงเข้ากับงานเลยเนาะ
ชุดแดงใช่ครับ สีแดงครับผม จริงๆถ้าแดงทั้งหมดได้ยังดีนะฮะ
เออ เออ
นะ
พี่แบร์ช่วยอวยพรเซ็นทรัลนิดนึงค่ะ
ครับผมก็จริงต้องบอกว่าเซ็นทรัลก็อยู่คู่คนไทยมานานมากๆแล้วจริงๆ 75 ปีนะฮะครึ่งชีวิตผมเลยนะครับตอนนี้ผม 31 แล้วก็
เออ
ผมเชื่อว่าเซ็นทรัลจะอยู่ สร้างความสุขให้กับคนไทยแบบนี้อยู่เรื่อยๆไปนะครับผมเพราะว่าทุกคนเนี่ยเวลาครอบครัวเนี่ย
อ่า
จะออกไปช้อปปิ้งออกไปกินข้าวออกไปไหนไปสังสรรค์เพื่อนนัดเจอกันมาติวหนังสือกันนึกถึงที่ไหนไม่ได้นอกจากเซ็นทรัลนะครับผมก็วันนี้ก็ 75 ปีเป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าคุณภาพเซ็นทรัลดีขนาดไหนครับผม
อ่ะวันนี้ออกงานคนเดียวเนาะ
ครับ
น้องยาเป็นไงฮะตอนนี้น้องไม่สบาย
ครับผม น้องไม่สบายครับก็เลยรับหน้าที่มาแทนกับพี่มิว
เอออันนี้งานนี้เรามาเสียบแทนน้องเลย
นะฮะ <laughs> แบบเขาเรียกอะไรนะทันควันมากเลยอะไรเงี้ยผู้จัดการบอกว่าเดี๋ยวต้องไปงานแบบด่วนหน่อยนะอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็เลยมาแทนครับ
เออ
น้องสายตรงมาเลยป่ะคะบอกว่าพี่ณเดชน์มาช่วยหน่อย
อ๋อไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นก็เป็นทาง
เออ เออ
คิวว่างพอดี
organize มา
คิวมันได้พอดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆว่างผมว่าง
เออ
ปฏิบัติหน้าที่
อ่ะน้องป่วย
ก็
แทน
ขอบคุณครับไป
อันนี้รับงานแทนน้องกี่งานฮะพี่แบร์
งานเดียวครับงานเดียวมีงานนี้งานเดียวครับ
อ่า เออ
น้องป่วยให้กำลังใจดูแลอะไรยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ดูแลครับดูแลก็ถ้ามีเวลาว่างก็เข้าไปดูเข้าไป
ส่งข้าวส่งน้ำ
ใช่ครับใช่
อาการน้องเป็นยังไงบ้างคะพี่แบร์ตอนนี้
ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นเยอะครับผม
ตอนที่ทราบนี่คืออยู่ด้วยกันไหมหรือว่าแยกกันทำงาน
เออ จริงๆ ก็ช่วงนั้นก็อยู่ด้วยกันด้วยเพราะทำงานด้วยกันแต่ว่าตัวผมเองก็ปลอดภัยไม่มีอะไรครับผม
อ่า ปลอดภัย
แต่ถือว่าเป็นรอบสอง
รอบสอง
ใช่ครับน้องเป็นรอบสอง
น้องน้องก็คือแบบก็ไม่รู้เนาะว่าติดจากไหนแล้วเนาะตอนนี้เนาะพี่แบร์เนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ ใครเป็นก็ได้หมดอะตอนนี้
เอาจริงๆตอนนี้ณเดชน์กลัวโควิดบ้างไหม
เนี่ยเหมือน
ผมก็กลัวอยู่เพราะว่าคุณพ่อก็ติดเตียงฮะแต่เราก็ต้องแบบระมัดระวังแต่ว่าเราทำงานเกือบทุกวันเราต้องเช็คหน้ากองทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็
เออ
ไม่ต้องเสียค่า ATK บ่อยเท่าไหร่
เออเออ
โชคดีของผมไป
แบบนี้เราต้องแยกตัวออกจากบ้านมาอยู่ที่
ใช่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 ครับจริงๆบ้านผมโชคดีมีสองหลังด้วย ถ้าเป็นก็คือแยกอีกหลังหนึ่งได้เลยอะไรเงี้ย
แต่ณเดชน์ยังไม่เคยติดนะคะ
เออ
จริงๆติดไปแล้วแต่ว่า
เออเงียบเงียบก็เป็นเงียบเงียบ
แต่เงียบๆไปเพราะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
เพราะว่ามันไม่เป็นข่าวก็เลยแบบ
เออ อันนี้พี่แบร์จะเห็นแบบงานน้องงานที่เป็นคู่กันเงี้ยก็จะเหมือนขยับแล้วก็เลื่อนไปเยอะเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
เออตอนนี้เป็นวางแผนยังไงบ้างคะว่าอีกกี่วันน้องถึงจะกลับมารับงาน
มันกระทบเยอะไหม
จริงๆเท่าที่ทราบเนี่ยเร็วๆนี้น้องก็กลับไปทำงานแล้ว แล้วนะครับ
อืม
อาจจะมี cancel 2-3 งานนะครับผม
เออ
นะแต่ว่าหลังจากนี้กลับมาก็คงต้องเหนื่อยหน่อย
เออ
เป็นกำลังใจให้กันไป
อย่างตอนนี้มีอาการอะไรแบบว่าต้องดูแลพิเศษไหมเสียงหายหรือ
เออ
ตอนนี้คงน่าจะเขาเรียกอะไรครับอาจจะแบบ มันไปไหนมาไหนไม่ได้มันต้องกักตัวอยู่ในบริเวณอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ มันคงน่าเบื่อพี่มันทำอะไรไม่ได้เนาะ
เขามีบ่นบ้างไหมเพราะว่าหลาย ๆ คนที่ต้องกักตัวเนี่ยจะแบบอาการไม่น่าเป็นห่วงแต่เบื่อมากกว่า
ครับผมก็ต้องคอยแบบว่าให้กำลังใจคอยแบบ
นี่กำลังใจดีอยู่แล้ว
ดูแล ครับผม
เออ
entertain ยังไงบ้างคะโทรไปหาทุกวันไหม
จริงๆก็คุยกันตลอดอยู่แล้วครับใช่ ถ้ามีว่างมันมีอะไรก็เข้าไปดูครับ
คิดถึงไหมคะเพราะโควิดมันมากั้นกลางระหว่างเรา
เออ
คิดถึงไหมคะ
ไม่เป็นก็คิดถึงครับ จริง
มันเขิน
โอเค ได้ชุดแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แดง
เออ
พูดถึงไลกินอะไร ไล่กินอะไรหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ลายกินรีก็ จริงๆก็ เป็นเรื่องที่ตั้งใจมากครับจริงๆแล้วทีมงานนักแสดงทุกคนก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากเพราะเราใช้เวลาการถ่ายทำค่อนข้างนานมากๆผมก็รอดูอยู่นั่นแหละครับก็จริงๆก็ถือว่า2 วันแรกก็ถือว่ามีคนชอบเยอะมี คนชื่นชมเยอะเพราะว่าตัวเรื่องเนี่ยมันเป็นสืบสวนสอบสวน
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องราวก็ดำเนินไปค่อนข้างที่จะคาดเดาไม่ได้ ใครอ่านนิยายมาก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันก็พี่อ๊อฟตั้งใจทำงานนี้มากๆก็ผมเชื่อว่าตอน EP 3 EP 4 สัปดาห์หน้าเนี่ยต้องมันมากๆแน่ๆเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ
เหมือนหลายคนแบบเหมือนตอนนี้เริ่มติดนะว่าเนื้อเรื่องมันแบบเหมือนชวน
ส่วนดูต่อ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ดีใจครับจริงๆละครแนวนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับสืบสวนสอบสวนแล้วก็ คือเท่าที่คุยกันไว้ตอนแรกเนี่ยก็แทบจะแบบ เราก็ยังคิดเลยว่าจะตัดต่อออกมาเป็นยังไงพี่ออฟจะ direct ออกมาเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับสุดยอดมากๆทีมแบ็คอาร์ตสุดยอดมากๆครับจริง
อืมหายเหนื่อยไหมพี่แบร์หลังซุ่มมานาน
ๆหายเหนื่อยครับบางทีผมแทบจะแบบรำคาญตัวเองด้วยซ้ำทำไมหงุดหงิดง่ายขนาดนี้อะไรเงี้ย
แต่ว่าคิ้วเป็น
เออ
Angry Bird เลย
ใช่ครับแบบเรื่องนี้โวยวายแต่จริงๆมันมีปมครับ
อ่า
มีปมกับ เรือนหมอโหมดของแม่ผู้ซ้อนเนี่ยแหละครับเนี่ยคือประเด็นหลักเลยว่าทำไมหลงอินถึงแบบเริ่มมีอาการกับแม่หมอผู้ซ้อนเนี่ยประมาณนั้นนะครับ
ซึ่งจะไม่ค่อยได้เห็นพี่แบร์ในบทเกรี้ยวกราดอะไรขนาดนี้
ใช่ครับจริงๆเรื่องนี้ก็ตั้งใจทำการบ้านค่อนข้างเยอะมากๆครับต้องการที่จะเปลี่ยนอะไรซ้ำๆเดิมๆในการแสดงของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดเริ่มต้นที่ดีครับเรื่องนี้
ถือว่าปลดล็อกการแสดงในอีกมุมมองหนึ่ง
ใช่ครับใช่ผมว่าอาจจะโตด้วยแหละครับมีบทหลากหลายให้เราเล่นเรามีโอกาสได้เห็นลู่ทางของการแสดงในหลายๆแบบมากขึ้นไงครับเราก็พร้อมที่จะรับแล้วก็ทดลองมันเนาะ ผลมันก็เป็นผลที่ดีกับเราด้วย
คือเหมือนเป็นเรื่องที่คนไม่ได้รอดูความจริงแต่ว่ารอติดตามเนื้อเรื่องด้วย
ใช่ครับใช่คือเรื่องนี้จริงๆถ้าถามหาความจิ้นเนี่ย แทบจะไม่ต้องคิดเลยหรือว่าบางคนอาจจะเอ้ยณเดชน์ญาญ่าเล่นด้วยกันอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างเลยฉีกความเป็นณเดชน์ญาญ่าออกไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆครับดีใจครับ
อืม เขาเรียกว่าเป็นเคมีแบบใหม่เนาะที่แฟนๆจะได้เห็นกัน
ครับผมใช่ครับใช่
อ่า โอเคขอบคุณค่ะพี่แบร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับ
เสิร์ชจ้า